นี่เป็นชุดตามครับชุดตามหลังตามท้ายครับ ชุดนี้ ไม่รีบครับ ชุดนี้ไปกันเรื่อยๆครับ พอถึงมาหลังเพื่อนครับ ถึงมาหลังเพื่อนก็เลยต้องไปกันเรื่อยๆครับ โอเคครับ ติดกันอยู่ในสิบสี่ สิบสามคลองวังพาครับ อยู่กับช่างอาร์มครับอยู่กับพี่โอครับอยู่กับพี่ทีพครับตอนนี้ครับโน่นครับ
พี่โอทำท่าเหมือนเลงอะไรครับ
พี่โอทำท่าลิ้นล่อแล้วครับ <laughs> จ่าอ้นครับล่วงไปแล้วครับ ลื่นมากครับลื่นมาก ต้องเปิดทีเดียวครับ ถ้าทีเดียวไม่พ้นก็ฟรีครับ แล้วก็แอกครับผม แอกก็คือล้มแปะครับ เดือดครับตรงนี้เดือดครับ เต็มคลองกันเลยครับตอนนี้ ไปแล้วครับหนึ่งคันครับโอ้ย พี่วุฒิครับพี่วุฒิ ตึงครับตึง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  โอ้ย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 ฟอร์มดีสุดๆครับวันนี้พี่วุฒิครับ อาอุ่นกำลังปีล้ออยู่ครับ
อยู่แล้วครับผม
หลังจากที่ล้มกายหลายตรงเนินหินนี้ไปครับ ตอนนี้กำลังแต่งลายใหม่ครับ โอเคครับพี่กล้วยฟอฟันครับ โอ้ยสบายสุด ทางอร่อยครับวันนี้ครับ ให้พัดลมทำงานก่อนก็ได้ครับ ทางหลอยอย่างแรงครับ เนื่องจากมีไม้ล้มขวางทางครับ เลยต้องขับกันแบบนี้ครับนี่ครับ ขับกันแบบตึงๆครับตึงๆใช้ความตึงครับวันนี้ครับ พี่ตีบกับพี่ตีบ ร้อยสี่สิบจีครับ ตรงนี้ไม่ง่ายครับไม่ง่าย เก่งมาจากไหนก็ลงคลองเพครับวันนี้ครับ ดับเบิลยู อาร์ พิวุฒครับ ตามมาด้วย พี่โอ เค ที เอ็ม จับครับผม ทางดีครับวันนี้ทางดี เอาหน่อยพี่โอเอาหน่อย ว้ายว้ายว้ายเอาเรื่องแล้วเอาเรื่องแล้ว ตามมาด้วย ช่างอาร์มครับช่างอาร์ม คันเขียว เค อาร์ ตามมาแล้วครับพี่จุ๊บครับพี่จุ๊บฟอร์พัน ดูเดือดทั้งหน้าทั้งหลังครับโอ้ พี่โอกำลังลำบากอยู่ครับตอนนี้ ล็อกหน้าล็อกหลังครับ โอ้ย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  ตัดคัดไม่ทันนี่มีบินแน่นอนครับ โซ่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  อุตส่าห์เอาอุตส่าห์ทุกมาจากรัตภูมินู่น ลายนี้เลยช่างนู่นนู่นนู่นไปนู่นก่อนไปนู่นก่อน ไปนู่นแล้วก็ลงนี้ โอ้เรียบร้อยครับ พี่วุฒิตั้งเกือกไปแล้วครับ โอ้โห โอ้ยโอ้ยพี่โอวิก นี่ครับพี่โอครับ โอ้ยพี่โอขึ้นบายเลยนั่น สุดยอดสุดยอด มาฟังเสียงช่างอาร์มกันต่อครับ ของใคร ร่วงลงน้ำไปแล้วครับ เอาหน่อยพี่วุฒิเอาเลย กลางคืนไม่ยอมนอน <laughs> กลางคืนไปดิ้งกับน้องๆ โอ้โหตอนนี้ช่างอาร์มกำลังปื๊ดน้ำอยู่ครับ ช่างอาร์มกำลังปื๊ดแล้วครับ ช่างอาร์มปื๊ดแล้ว ร้อยร้อยสุดแล้วตรงนี้โชคดีที่ไม้ล้มขวางนะ เหนื่อย เหนื่อยน้ำมันเหนื่อยน้ำ เหนื่อยน้ำเหนื่อยน้ำ เราถึงแล้วครับ นั่งดูผลงานเพื่อนครับตอนนี้ พี่โอพี่โอยิ้มหวานหน่อยพี่โอ ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย <laughs> จ่าอ้นเปิดลายใหม่ครับ รถเครื่องใหม่รองเท้าใหม่ครับ เดือดเดือดครับตรงนี้ครับ เหตุเกิดจากไม้ล้มขวางทางครับโอ้ครับก็เลยต้องมาเดือดกันตรงนี้ครับ
ลงไปตรงนู้นเลยนี่ขึ้นบนก็ได้แต่ว่าต้นขึ้นบนได้นะถอยดิ มาขึ้นบนได้นะ
เสียงเสียงเสียงพี่โอเสียงเสียง ช่างเลือกเลยครับขวานู้นหรือว่าไปนี้ ไปนู้นง่ายกว่า นู้นนู้นครับขึ้นนี้แล้วก็ รอยอย่างแรงครับรอยอย่างแรง พี่ช่างเลครับ ท้องถิ่นบันเทิงส่งเข้าประกวด โอ้โหเลือกลายนี้เลยเลือกลายนี้เลย ดับเบิลยู อาร์ สี่ห้าศูนย์ครับเออเก็บครับ เก็บไปครับ ไปครับ บังรูนไปไหนบังรูน <laughs> สวย หน้าหน้าหน้าครับช่างเหล็กตรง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 โอเคครับตรงแล้วเปิดเพิ่มหน่อยยกหัว อ๊บ เดี๋ยวผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว เปิดสวย เยี่ยมเลย พี่หลวงศักดิ์ครับพี่หลวงศักดิ์ พี่หลวงศักดิ์เลือกไล่โหดมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวไปชนท้ายกัน สวยโอ้ พี่มันครับพรชัยพี่มันพรชัย เลือกลายยากสุดครับไม่มีอะไรเลยครับโอ้ยลง bye bye ครับ ลง bye bye ครับโอ้ยหลุดไปแล้วครับโอ้ย สุดยอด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  พี่หมูพี่หมู ตามมาด้วยนะหลวงแซกครับดีครับ พี่หลวงเซ็กสองสามศูนย์ครับ เค แอล เอ็กซ์ เราต้องวัดดวงกับลายนี้ครับ ร้อยอย่างแรงพี่ชาติ ทางมันปิดแล้ว เดี๋ยวพาไปถ่ายให้ดูด้านล่างครับเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ครับ น่าจะมีการนอนในคลองกันแล้วครับ คิวยาวครับคิวยาว ใคร ใครเมื่อคืนนอนน้อยได้นอนตรงนี้แน่นอนครับ คิวมันยาวครับคิวมันยาว ช่างอาร์มครับช่างอาร์ม ช่างอาร์มสองร้อยสามสิบครับ บุกป่าไปแล้วครับ โอ้ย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  สุดยอด <laughs> เองผ่านได้แล้วก็ทำเนี่ย ไปไปมาลายนี้เมื่อกี้ ที่มันมาบายนั่น โอ้ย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  ใจหน้าสักทีครับใจหน้าสักที สวย โอ้ยระวังลื่น โอเค
เฮ้ยเฮ้ยคันนี้หลบไม่ได้นะ คันยืมหลบไม่ได้
ห้ามล้มห้ามล้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัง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 
ได้ไว้ได้ไว้
ไอ้ยา เราเราผ่านบายแล้ว เรามานั่งหัวเพื่อนได้ครับ
ห้ามหลบนะ
เต้ฟอพันครับเอ้ยย้ายหน้ามาครับสวยงาม นิ่มๆครับนิ่มๆไหลครับไหล ไหลไหลครับไหลไหล ไหลไหลครับไหลไหลครับ นี่ โอ้ ฝั่งดูครับใครครับใครใครใคร ใครเอ่ยพี่พงษ์ไหม ล่วงไปแล้วครับสองสามศูนย์ ตอนนี้กำลังชิงดำกันอยู่ครับ ใครจะได้ขึ้นตะลิ่งก่อนครับ เหมือนกับงานแข่งเลยครับวันนี้ มันก็มันมันมัน ไอ้ย่าย่าพี่มันถึงจังอ้าวล้มอีกแล้วครับฟังดูครับ พี่อะไรนะพี่เดน พี่เดนของหลาครับ ล่วงครั้งที่สองครับผม เจ้าบ้านเริ่มตัวนวลแล้วครับตอนนี้ครับ
ขับรถไม่ได้แล้ว
โอ้พี่มันฟอร์มดีจังวันนี้ รถเบารถเบา <laughs> ผ่านแล้วผ่านแล้ว
แตกมาแล้ว
เหลือเยอะแบบด้านหลัง
เยอะอยู่ชุดหนึ่ง
ครับ
ด้านหลัง
ต้นไม้มันมาขวางทางพอดีอะ แขวนแขวนแขวนครับแขวน เปิดให้หน้าพ้นไปก่อนนะเปิดให้หน้าพ้นไปก่อน
ย้อนลงพี่เท่นย้อนลง พี่เท่นย้อนลงเบาๆไม่ย้อนลงเลย
หัวหัวตรงๆหน่อยครับ
ได้ไม่เว้น นิดนิด ของเราอยู่หนักกำลังไม่พอ
ครับ
ทำไม่ได้
เฮียเต็กเฮียเต็ก เฮียเต็กจะร่วงตรงนี้หรือเปล่าครับ เฮียเต็กฟอร์ฟันครับ ร่วงครับผมไม่เหลือครับคากล้องเลย คากล้องเลยครับคากล้องเลย มาดูเดือดกันฝั่งนี้ต่อครับ โอ้ไม่ได้ยังไงบิดรอบตัดอยู่ตรงนั้นได้ได้สักสามนาทีได้เปลืองน้ำมันไปเมื่อกี้ <laughs> สู้กับพี่เจนสู้ นะพี่เกตชื่ออะไรนะ พี่นึกสามร้อย แอล ครับ ไล่มาติดๆครับ อายุไม่ใช่ปัญหาครับ เทคนิคประสบการณ์ครับดูครับนี่ไปนิ่งๆครับ เจ้าภาพต้องขับแบบนี้ครับ ไปลื่นๆไหลๆครับเฮียเด็กทำท่าแย่เนอะ ผมแย่ เต้ขับสองคันเลยครับวันนี้ น่าจะขับถึงสามสี่คันครับตรงนี้ เต้เต้น่าจะรับจบหลายคันครับตรงนี้
นี่ไงอยาก
แขวนไปครับแขวนไปแขวนไป
ต้องช่วยหลายคัน
ไหลยาวเลยครับนี่สบายมาก ไปเนียนๆครับ ไปไปนิ่มๆครับ ไหลๆครับ ภาพสวยอย่างแรงครับมุมนี้ครับ ตรงนี้มีหกขึ้นหลังอีกเป็นสิบ ที่อยู่หน้าหินลูกนู้นอีกเป็นสิบ ซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายไหลๆไปเลยครับง่ายกว่าเยอะเลย ซ้ายซ้ายซ้ายง่ายกว่า ที่พี่วุฒิเลยครับที่พี่วุฒิเลย สี่ห้าศูนย์อีกคันครับ ผ่านตรงนี้ไปได้ก็สุดยอดแล้วครับ ถ้าบังทอมผ่านตรงนี้ได้ก็ถือว่าจบหลักสูตรครับ อ่านลายก่อน อ่านลายแล้วดูว่าเราจะใช้ขาพักตรงไหนก่อน อย่าบิดเดินหน้าถ้าบิดเดินหน้าเดี๋ยวแขวนแล้วล้มอีก อ่านลายตั้งไว้ก่อนว่าเราจะฝากขาไว้ตรงไหน เพราะว่ารถมันสูง โอเค สวย เบาๆพอไม่ต้องเบี้ยงบ้างหรอกรถช้ำเบาๆโอเคซ้ายซ้ายซ้าย เห็นไม่ต้องไปขวาเหนื่อยขวานั้นเหนื่อยลงซ้ายไปเลยนะ นั่นนั่นนั่น นั่นที่พี่ถอดเสื้ออ่าใช่ใช่ใช่ เห็น อย่า ไปขวาเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยไปนู่นเหนื่อย ยกกลับหลังแล้วก็เปิดเพิ่ม ขับยากขับยาก ใจเย็นๆใจเย็นๆ ถอยหลังเปิดถอยหลังเปิดนั่นแหละถอยแล้วก็เปิด ถอยก่อนเปิด เห็นครับ วันนี้มากินแกงแพะที่วังพาครับ เรามาแกงแพะที่วังพาครับวันนี้ครับ เอ้ ฮะ ไม่เขาไม่แตกนี่ หมดไปนี่เลย มันล็อกพอดี ครับขวดรีเจนซี่ครับ เอ้ ย บังซบครับบังซบเสียงดูมากครับ โอ้สวยครับสวยสวย จังหวะดีครับ นั่น นี่ครับเสน่ห์เอนดูโรครับ มีปัญหาก็ช่วยกันลากช่วยกันรุนครับไม่ครับ ดับเบิลยู อาร์ สองจังหวะครับสองทีครับสองทีหนึ่งห้าศูนย์ ตั้งกองไปเลยครับ ตรงนี้วัดใจกันซ้ายมือจะเป็นขอนบนดินครับ ขวามือจะเป็นขอนลอยครับ ใครอยากหมอบไปขวาครับใครอยากเหาะไปซ้ายครับ โอเค เลือกได้สองลายครับตรงนี้ จะรอดหรือจะเหาะข้ามขอนครับ เลือกได้สองลายครับ เหาะเลยเหาะเลย ฝั่งนี้ง่ายกว่า สวย ไปเลยไปเลย รถเล็กๆไปง่ายนะตรงนี้ รถเล็กๆไปนี้ก็ได้พี่บ่าว นี่ง่ายกว่าลุย หมดทีเดียวเลย ได้ได้ได้ รถใหญ่ลาวแต่ว่ารอดยากจัง ต้องแข่งหวดทีเดียวเลยพี่ออน เดียวเลย นั่นมันไม่ใช่มีอะไรนี่ หัวตรงๆหัวตรงๆ หัว หัวตรงๆ แพะรวบเลยไม้นี้ ได้เก็บคอนคอนเทนต์แพะแน่ก่อนนี้
สี่ร้อยห้าไปไงวะเห็นเหรอยกเหรอ
เขียนยกหนาว
ยกเหรอ
มาโอ้ทีเดียวเพ ไอ้ยาสดนัด ไอ้ยา ตรงโน้นอีกตรงโน้นอีกตรงโน้นอีก ห้าเรียบร้อยแล้วครับ
ล็อกเลย
พี่ออนไหม พี่ออนหรือพี่เดน เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ จุกรู เราต้องหาที่แกงแพะให้ได้ครับ ต้องมีสักที่ครับ โอ้แพะขับเนียนแบบนี้จะได้แกงได้ยังไงครับ มาดูลุงมอนดันทุลังครับ ด้านล่างก็ไปได้ครับรถเล็กๆแบบนี้บายบายครับมาเลยเหาะไปเลย วับไป ใช้ประสบการณ์และชั่วโมงบินสูงๆครับมาเนียนๆครับ มานิ่งๆเลยครับ สองจังหวะครับ ซูกิซูกิ ว้าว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  เฮ้ย ร่วงครับร่วง อาร์ เอ็ม สองทีครับ หัวตรงๆครับบังแยงแยงขึ้นไปนู้นก่อนก็ได้ โอเคสวยสวยสวย ทีเดียว
เดี๋ยวไปไปเอาคำนู้นขึ้นก่อนวะ
เดี๋ยวไปช่วยกันลากให้พ้นนี้ก่อน
เออนั่นแหละ
ใช่ครับ
ไม่เดี๋ยวผมไปไปรุ่นมา
ได้ครับนั่น นู่นนู่นนู่นมาแล้วมาแล้ว บรรยากาศครับหลังจากขับจบขับเสร็จครับ มีทั้งชุดกลับบ้านแล้วก็ชุดที่มาลองสนามครับ ปลายปีครับสนาม อ่างเก็บน้ำคลองหลาครับเอนดูโรเต็มรูปแบบครับ มีสิ่งกีดขวางครับ แล้วก็มีแนว จี พี ครับ จี พี ก็คือใช้ความเร็วครับมีเนินน้อยๆให้เล่นครับ สนามร้อยอย่างแรงครับเจ้าภาพ แต่ว่าทำท่าหน้าทิ่มไปเนินตรงนู้น เจ้าบ้านไม่ใช่เจ้าที่
เจ้าที่อยู่ร้านดู
เจ้าที่